หมดเวลา เฉลยแม่ฮ่องสอน ข้อ 2 หมดเวลา เฉลยอ่างทอง ข้อ 3 หมดเวลา เฉลยพัทลุง ข้อ 4 หมดเวลา เฉลยสระแก้ว ข้อ 5 หมดเวลา เฉลยปัตตานี ข้อ 6 หมดเวลา เฉลยหนองคาย ข้อ 7 หมดเวลา เฉลยสมุทรสงคราม ข้อ 8 หมดเวลา เฉลยภูเก็ต